ที่เนี่ยมันไม่ต้องห่วงเรื่องของกิน มันมีของกินเยอะมาก
ใช่เยอะแยะไปหมดเลย
ราคาก็คือราคาสถานที่ท่องเที่ยวนั่นแหละ ถ้าไม่ได้ไปคำนวณมันเยอะหรือไปซีเรียสกับมันก็กินได้ อันนี้คือ เกือบ3 โมงละ ใช่ว่าจะไม่มีคนนะจ๊ะ วันธรรมดาก็ใช่ย่อยนะคะ เพียบ มาแล้ว เมื่อกี้เราก็เห็นเขาอยู่อย่างนี้
Chào quý khách. Chỉ còn ít phút nữa, chương trình biểu diễn của các nghệ sĩ quốc tế.
แล้วเดี๋ยวน่าจะต้องโชว์ตรงนี้แน่เลย มาตามเสียง
Chúng tôi xin nhắc lại.
และนี่คือความพิเศษของห้องเราค่ะ เราดูโชว์ได้จากในห้องนะคะทุกคน ดีงามมากค่ะ มีภาษาไทยด้วยอ่ะ เยี่ยม อันนี้แบบเป็นเซต คนไทยเยอะมากถึงต้องมีเมนูไทยกันเลยทีเดียว นี่ อันนี้นะคะเป็นร้านที่หมอเลงมาไว้ตั้งแต่รอบที่แล้วเนาะ แล้วเราก็ไม่ได้กินนะคะ ของก็เป็นบะหมี่กุ้งของเฮียเป็นเหมือนแบบอะไรนะ เกี๊ยวหมูแดงเหรอ
เอ้ยอันนี้สิชีรวมรวมรวม
ลองกินแบบเป็นเซตก็คือพร้อมน้ำเลย นี่ใช่ แล้วก็ที่นี่ใช่ไหมเขาจะมีเครื่องปรุงเป็นแบบนี้ใช่ปะกินกับซอสพริก
ใช่ อืมใช่
ซอสพริกใช่ไหมซอสพริกแล้วก็
สวัสดีสวัสดี
มีมะนาวกับพริก
ครับ
ให้นะคะพริกสด
อืม
ก็แล้วแต่ชอบ
เป็น ศรีราชา
กินยังไงอ่ะ
<laughs> ซอสศรีราชา
เดี๋ยวไปชิม โอเค กินก่อนนะ อันนี้จะเป็นบรรยากาศลานเบียร์ของเราตอนกลางวันนะจ๊ะ อันนี้จะเป็น อ๋อ อันนี้เขาปิดอยู่อันเนี้ย อยู่
ใช่
น่ะเขาปิด
เสียดายข้างในสวย
coming soon
กำลังสร้างน่าจะย้ายเบียร์การ์เด้นไปไว้ข้างนี้ เพราะนี่คือเหมือนหน้าตาเหมือนโรงหมักเบียร์
อ๋อ ใช่ไหมที่เป็นถังๆใช่ไหม
ใช่เป็นถังหมักเบียร์
นี่อยากได้ถังโฮการ์เด้นกลับบ้าน <laughs> เอาแต่ถังกลับบ้านได้ไหม นี่ ที่ได้ยินเสียงนี่ก็คือเขากำลังกรีดการ์ดกันอยู่นะคะตรงนี้ มันมีเครื่องเล่นเหรอ อันนี้ก็เล่นฟรี เสียงเราใจมาก อ๋อ จะบอกว่าเวียงไปเวียงมา ไอ้ อันนี้เป็นส่วนเพิ่มเติมในอนาคต น่าจะอีก หลายปีอยู่นะกว่าจะเสร็จ ซุ้มเครื่องเล่นแบบนี้ต้องเสียตังค์เองนะจ๊ะ เขาก็จะเป็นเกมเกมไป รถเต่าอยู่นี่
อ๋อย้ายไว้นี่
ที่ครั้งที่แล้วมาเขาอยู่ตรงกลางลานเนี่ย
เออ
อันนี้กระเช้า อันนี้ลงไปไหนอ่ะ
ลงล่างเลยครับ
อ๋อ ลงชั้นหนึ่งไปเลยอย่างนี้เนาะ ตรงนี้นะจ๊ะ จะเป็นอีกหนึ่งที่เที่ยวมันจะเป็นแบบวัดจีนด้านบนอะแต่ว่าอันนี้ขอ skip นะคะ save เข่าค่ะ ร้านอาหารเวียดนาม เฮ้ยทำไมเราไม่เดินมาตรงนี้วะเมื่อกี้ <laughs> นี่น้ำมะพร้าวที่ต้องมีทุกซุ้มนะคะครั้งที่แล้วถ้าเราเดินมาถ่ายรูปตรงนี้กันนะ
ใช่
อันนี้บ้านเราก็มีนะ แต่บ้านเราเป็นตัวเล็กกว่านี้ <laughs> อันนี้คือตัวใหญ่มาก นี่ร้านนี้เดินมาคือหอมพิซซ่ามากเลยอ่ะ เห็นบ้ามันก็ว่าแล้วราคาของไม่แรง เออ นี่น่าละคนเยอะมากเลยเนอะ แต่อาจจะไม่ได้จานใหญ่มากปะ
แค่นี้ ขอบคุณ
ไม่รู้อ่ะเอ้ย ก็ไม่ใหญ่ ก็ไม่เล็กนะ จากจานคนโตคนอื่น ราคาไม่แรง
เออราคาดี
เขาน่าจะโชว์ใช่ไหม
Not for sale for show not for sale
<laughs> นี่อ๋อร้านพิซซ่าร้านนี้คนเยอะมากเลยนะคะ เฮ้ยเจ้า โอ้คนเยอะมาก
อืม
ที่นี่นะแบบว่ามันสวยเพราะว่าดอกไม้มันเยอะมาก
ใช่ใช่
มันเป็นดอกไม้จริงแหละ ก็ไม่ได้ไปจับของเขานะ แต่ก็มันเป็นดอกไม้จริงแหละเออ
เออ
สวยมาก
เขาก็เปลี่ยนเรื่อย
ใช่เขาเปลี่ยนได้แล้วในห้องโรงแรมเราเนี่ยดอกไม้เต็มเลยเนาะ
ๆใช่ ใช่
ดอกไม้มันสวยมากโคตรคนปลูกอะตอนเช้าที่เราลงมา
อ่า
พนักงานพี่บี้ที่เป็นคนปลูกอะโอ
เออ้
เต็มไปหมดเลยเหมือนมาจัดมาตัดแต่งอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
เต็มไปหมดเลย นี่ไง swimming pool มาแล้วก็เดี๋ยวเลี้ยวเข้าไปดูข้างในกันทำไมยังไม่ได้เอาชุดมา
ใช่ อยากมาเข้าไปดู
โอเค มีคนอยู่เยอะไหม
ไม่เยอะ
โอเค นี่ โอ้ ประมาณนี้ มีลูกบอลให้ยืมด้วยนะคะ มีสไลเดอร์ด้วยนะ
อืม
ไปวิ่งลงไป เดี๋ยวเราดูก่อนว่าตอนเย็นเราจะได้มากันไหม อ๋อ แล้วก็นี่ห้องอาหารข้างบนใช่ไหมของเมอร์เคียว
ใช่ใช่ใช่
หรือเราจะมากินห้องอาหารนี้แล้วก็เล่นน้ำ
อืม ฮะ
เล่นน้ำก่อนแล้วก็กิน
เรื่องไปกินปลา
<laughs> ประมาณนี้
คั่วแห้ง
ตรงนี้ก็จะเป็นห้องอาหารของเมอร์เคียวนะคะ อีกห้องหนึ่ง จริงๆมันคือห้องที่เรามากินข้าวกันเมื่อคืนนะคะ เอ้ยราคาพิซซ่าเขาก็ใกล้ๆกันนะใกล้ๆกันใกล้ๆกันแพงกว่าอันนี้หน่อย
เท่ากัน อันนี้แพงกว่าหน่อย เมื่อกี้มัน 200,000ถ้วนนี่260,000
22อันนี้26 3 28อะไรเงี้ยใช่เพราะเราได้ลด 50% นะ
ไม่กินนี่ก็ได้ เออได้สิด้วยถูกถูกถูก
ใช่ใช่ <laughs> เราเพิ่งกินมื้อกลางวันกันแต่ตอนนี้เรากำลังวางแผนถึงมื้อเย็นแล้วนะคะ
ใช่
มื้อเย็นก็ดีนะพิซซ่านะ
เออน่าสน
ใช่แล้วก็ความสิทธิ์ member ใช่ป่ะเราจะได้ลด 50% ด้วย
ใช่
อันนี้เลิศไปอีก
โอเคเลย
อยากได้สตาร์บัคแล้วเลี้ยวไปสตาร์บัคกันจ้า
อ่ะไปดีสตาร์บัคกัน
นี่เรามาหาคนนี้
อ๋ออ่าอ่า
น้องมาน่ากินเท่าไหร่อ่ะ
ไม่มีราคาอยู่หน้าป่ะ
เดี๋ยวต้องถามเขา
อย่างนี้
น้องคนนี้เราได้กลับบ้านไปแล้วนะคะ เดี๋ยวไปดูข้างหน้าก่อน
เออ
นี่ค่ะ มาทีไรก็แวะมานะคะแต่รอบนี้นะคะเราได้แก้วด้วยนะจ๊ะรอบที่แล้วได้ตุ๊กตากลับบ้าน
อืม
นี่น้องเวียดนาม ราคาก็จะ นักท่องเที่ยวแหละเอ้ยไม่ใช่สถานที่ท่องเที่ยวแหละประมาณหนึ่งแต่เค้กบวกลบก็ราคาใกล้ๆกับบ้านเรานะแล้วแต่ประเภทนะคะประมาณนี้นะจ๊ะเผื่อใครมาแล้วอยากกินกาแฟนะ นี่ตอนนี้นะคะพาทุกคนมาสู่ Fantasy World ก็จะเป็นร้านขายของที่ระลึกนะคะ อันนี้เราเข้าทางออกหรือเราออกทางเข้าวะ <laughs> ก็จะมีของที่ระลึกขายแบบนี้นะจ๊ะ ไปกัน อันนี้ก็จะเป็นเครื่องเล่นที่ทุกคนฮอตฮิตกันนะคะ รอบที่แล้วไม่ได้เล่นเพราะคนเยอะ เช่นกันรอบนี้ก็เยอะประมาณหนึ่ง ครั้งที่แล้วไม่มีของขายนะไม่มีของกิน
อ่า
อันนี้มาใหม่แน่เลย เล่นในร่ม ถ้าแบบวันไหนฝนตกใช่ป่ะเราก็เข้ามาเล่นในนี้ได้
บอกบอล เหลือติ๊กหนึ่ง
อันนี้หมดลงมาอีกชั้นหนึ่งนะคะของบรรดาเครื่องเล่น ไหนไหนเมื่อกี้เขาขึ้นมายัง มันก็ดูหวาดเสียวอยู่ ประมาณนึงประมาณนึง อันนี้จะเป็นเด็กๆหน่อย
เออ
อ๋อเนี่ย 5D
เออ
แถวยาวปะ
ไม่แน่ใจ
น่าจะคล้ายๆตะเกียบไหม ประมาณนึงอยู่นะ เออครั้งที่แล้วจำได้ว่ามี 4D อันนี้ไม่แน่ใจว่าปิดหรือเปล่า
25 นาที
เอออีก 25 นาที
ถ้าตรงเนี้ย25 นาที
อ๋อ รอ 25 นาที แสดงว่าอันนี้น่าจะปิด 4D น่าจะปิด
อ่าฮะ
โอเค อันนี้เราต่อแถวเล่นอันนี้กันนะคะ มันเหมือนแล้วมันให้เรายิงอะไรอะ
ไม่รู้
เลเซอร์เหรอ
ยิงผีมั้ง
อย่างนี้ประมาณนี้ประมาณนี้ เป็นไง ต่อแถวเล่นไปประมาณ 10 นาที
15 นาที
15 นาที ได้ยิงไปประมาณ 5 นาทีเสร็จ <laughs> สกอร์นำเป็น number one นะจ๊ะ7,700อะไรอย่างงี้ เออ ขำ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 เดี๋ยวไปดูกันว่ามีอะไรให้เล่นอีก ขับรถ เกมขับรถ เกมขับรถ เลือกอะไรอ่ะ Stone Forest เส้นทางเหรอ อุ้ยเครื่องเล่นมันใหม่เหมือนกันนะเนี่ย เยอะเลย อันนี้เล่นยังไงอ่ะ อ๋อต้องให้ก็คือหมายถึงให้ลูกโป่งมันลอดช่องไปเรื่อยๆ เออ อันนี้เหมือนดับไฟเหรอแดงตามสี
ไปไหนติดให้เออ
อันนั้นไปเป็นตู้ๆเลยเหรออ๋อ ไม่ใช่เป็นผักเป็นผียิงอะไรอย่างงี้ไหม อันนี้เป็นรถ โอ้แต่พูดถึงของเล่นใหม่ๆก็เยอะอยู่นะ อันนี้ลาตีเทนนิส อันนี้ใส่ VR เล่น โอ้ แล้วถ้าใครเดินเมื่อยๆนะคะ ก็นี่เลยจ้า เก้าอี้นวดนะจ๊ะ หยอดเหรียญหยอดแบงก์กันไป นี่ อันนี้ก็จะเป็นส่วนของ Fantasy Park ในร่มเนาะ
อ่า
ใช่ ก็ feel ประมาณนี้แต่มีเครื่องเล่นใหม่ๆเยอะอยู่เหมือนกันนะบอกว่าถ้าแบบมาต่อแถวเล่นทุกวันมันก็คุ้มแหละ ได้อยู่
ใช้เวลา
ใช้เวลาอยู่ ใช่ใช่ประมาณนี้ อันนี้เราก็เล่นไปได้3-4อันแล้วนะ ประมาณนี้ เดี๋ยวเราขึ้นแมงวนกันค่ะ ตอนนี้กี่โมงแล้วเนี่ย5 โมงกว่าอุ้ย feel ดีมากเลยนะคะพระอาทิตย์กำลังจะตก คนจะน้อยลงแล้ว
ใช่
แล้วก็ร้านค้าบางร้านก็คือเริ่มปิดแล้ว เราจะเห็นน้องๆพนักงานบางคนเขาก็เตรียมกลับบ้านกันแล้วประมาณนี้ ดอกไม้เขาสวยมาก มันเป็นของจริงแหละ เอ้ยมันน่าจะจริง มันเหี่ยวด้วยนี่ไง เออ มันของจริงแหละ
I like it, I go la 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 la. I like it, I just want, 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 want. Oh baby, say
และค่ำคืนนี้ก็คือยังคึกคืนอยู่นะคะทุกคน
เดินสวนสนุก
ใช่คนเยอะมาก เขาน่าจะเลี้ยวไปลานเบียร์กันไหม
น่าจะอย่างนั้นเอาไปกินข้าวไปร้าน
<laughs> แหล่งแห่งความบันเทิงนะคะ ประมาณนี้เลย ไปะเดี๋ยวเราเดินไปหาข้าวกินกัน แต่กว่าเราจะถึงร้านข้าวแบบว่าน่าจะได้อีกสัก100 รูปอะ
ใช่
ประมาณนี้โอเค
ขับได้ไปเรื่อย
บรรยากาศตอนกลางคืนเดี๋ยวนี้มันสวยมากเลยนะคะ แล้วมันก็คือคืนมากด้วยถ้าเทียบกับ2 ปีที่แล้วที่หมอมา คือคนมาพักที่นี่กันเยอะมาก
ๆอ๋อ
โอเคเรามากิน อะไรวะปิ้งย่าง
ใช่
เกาหลี อันนี้เขาให้อะไรมา voucher
ใช่ เอา voucher เครื่องดื่ม Yes, thank you, thank you.
Thank you <laughs> ความที่แบบว่ามาตอนแบบว่าพีคมาก เพราะมันเป็นมื้อเย็นพอดีมันทุ่มกว่าๆเอง
ใช่ อ๋อ
แล้วตะเกียบข้างนอกฝนตก
ครับ
ในนี้ก็คือคนเพียบเลยน้องเขาก็เลยแบบผู้จัดการร้านบอกมีโต๊ะ พนักงานเก็บเงินบอกไม่มีโต๊ะแล้วมี4 คนเขาก็ประมาณนั้น ไอ้ กิมจิกิมจิ นี่เป็นผลไม้นะคะ อันนี้น่าจะเป็นพวกแบบว่าผักทอดไม่ใช่เป็นผักเนาะแล้วก็เป็น ของดอง อันนี้มีอะไรอ่ะข้าวสวย ผัดวุ้นเส้นวุ้นเส้นเกาหลี อันนี้น่าจะเป็นต็อกบ็อกกี้มั้งไม่รู้เรียกไม่เป็น <laughs> อันนี้ก็ไม่รู้จ้า อันนี้ feel เหมือนพิซซ่า อันนี้จะเป็นตู้ผักนะคะ สารพัดเห็ดจ้า เป็นร้านอาหารเกาหลี ที่เราไม่สันทัดเลย <laughs> แล้วก็ไปตักมาตามรูปค่ะเขามีตัวอย่างให้ดู
ครับ นี่ไง
บอกก็เลยไปตักมาตามตัวอย่าง
อ๋อโอเคอันนี้ก็นี่
ข้าวอะไรไม่รู้เรียกไม่เป็น
โอ้
อันนี้คือของมาเสิร์ฟให้เลยใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
เขาก็คือเรียงมาให้เลย มีซีฟู้ดด้วยนะคะ
ใช่
นี่ก็เป็น appetizer นะคะบทตักเป็นนิดเดียว
อ่า
ไม่ค่อยสันทัดอาหารเกาหลีเท่าไหร่
อืม
ก็มาลองดูทางร้านมีแต่คนเกาหลีจ้า
ครับอ่ะกินกันเถอะอยู่แล้ว
นี่ทีวีเรามีช่อง3ด้วยนะจ๊ะ Morning ค่ะทุกคน เป็นการไปเที่ยวที่ตื่นเช้ามาก นี่คือ6 โมงเช้า6 โมงเช้าจากบานาฮิล
เย้
เห็นแสงไหมเห็นแสงไหม เราจะลงไปที่สะพานทองเขาเขียนภาษาไทยว่าสะพานทอง เดินนำริ้วเลย ไม่รอด้วยนะ สรุปคือเดินมาไม่ทันนะคะ
ใช่แล้ว
มันประมาณ2 นาทีปะ7 นาที10 นาที <laughs> กี่นาทีวะ
ประมาณ2-3 นาที
อ๋อ นี่มัน 6:10แล้ว
2 นาที ใช่แต่เมื่อกี้คือเดินมา
เมื่อกี้
cable car ยังหมุนอยู่อีพอเราเดินไปถึงหน้าประตู
มัน เขาบอกว่าให้รอ 6:30เขาก็จะเปิดประมาณ6:05รอบหนึ่งแล้วอีกรอบหนึ่งก็เป็น 6:30
หยุดนิดก็บอกรออีก6 โมงครึ่ง 6 โมงครึ่งรอบละครึ่งรอบละ5 นาที
แล้วก็อีกอันหนึ่งก็เป็น 7 โมง
7 โมงเออ
กำใหญ่เลยจ้า
จ๋า
รอก่อน
อ่ะไม่
นี่เลย คนไม่เยอะนะจ๊ะ เรามารอบไหนนะเราได้รอบ6:30เราลงมาแล้วนะคะทุกคน โอ้โห ดูหัวก่อน <laughs> โอเค ไม่ค่อยมีคน เดี๋ยวเราขอไปถ่ายรูปก่อนนะจ๊ะ ดูหัว ดูหัว ว้าว ฟิลตอนเช้าคือดีนะคะ เดี๋ยวเราจะเดินไปตรงที่เป็นโซนสวนดอกไม้ นี่ไงเจอน้องแล้ว จริงๆ ถ้าใครมาเราต้องขึ้นไปถ่ายข้างบนนู้นเนอะ เหมือนที่เรามาครั้งที่แล้วใช่ไหม เราก็จะเห็นออกมาเป็นสวนข้างหลังประมาณนี้
ใช่แต่ต้องข้างหลัง
ใช่ใช่อันนี้ก็ เขาขยันปลูกแท้ <laughs> เหลี่ยมนี้สวยมากนะคะ เป็นนกยูง พอเราหันไปใช่ไหม เราจะเห็นพระอาทิตย์กำลังขึ้นจ้า นี่เลย สวยมาก เราก็จะเดินมาถึง องค์พระใหญ่ข้างใน ตรงนี้มีทางลงไปอีกที่หนึ่งนะคะ คล้ายๆเหมือนเป็นศาลเจ้าหรือเป็นวัด ผมไม่รู้เรียกว่าอะไรนะคะ นี่เดินลงไปข้างนี้นะคะ นี่แล้วก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ นี่จ้า มันก็จะเจอขบวนของคุณพระถังซัมจั๋งนะคะ อ๋อ เหลี่ยมนี้คือสวยนะคะ ผมไม่แน่ใจเขาน่าจะเพิ่งมีหรือเปล่า เพราะว่าครั้งที่แล้วเรามาแล้วเราไม่เห็น นี่เดินลงไปข้างล่างได้เลยนะคะ แล้วก็คือเห็นวิว เมือง ข้างล่างด้วย อันนี้คือแบบเป็นปลา ปลาทอง ปลาคาร์ฟ ปลาทอง ตรงนี้คือสวยมาก ลมตึงมากจ้า
เนี่ย ปลาข้างๆเนี่ย
โอ้ปลาโยกกันเลยทีเดียวนะคะ
โยก <laughs> ขนาดปลาเป็นเหล็กนะ
แต่ถือว่าเป็นความโชคดีนะว่าเพราะว่าเราไม่โดนฝน
ใช่แล้ว
ถ้าเราโดนฝนเราจะไม่ได้ถ่ายรูปแบบนี้นะครับอุ๊ยพระอาทิตย์ออกมาแล้วแป๊บนึงนะ
เออ ถูกต้อง
คุณนกยูงนะคะจากมุมล่างค่ะ เป็นการดีไซน์สวนที่แบบสวยมาก กระรอกไหม
เออนะ
ไม่ใช่กระต่าย
เออ
นี่ไหนๆก็มาแล้วนะคะ ใช้บริการถ่ายรูปของสถานที่นะคะ มีพี่ช่างภาพถ่ายให้เรานะคะ แล้วเขาก็ปริ้นให้เราเลย นี่ อันนี้ก็คือเมื่อกี้เขาบอกว่ารูปละ80 บาทนะ
80 บาท 50,000 ดอก
เรา ก็เลยอ่ะมาใช้บริการเขามา2คนไม่มีคนถ่ายรูปคู่ <laughs> กำลังปริ้นอยู่นะจ๊ะเหมือนเขาจะเคลือบให้ด้วยนะ
ใช่แล้ว
เพราะว่าอันนี้มันเป็นที่เคลือบ
ใช่ ใช่ใช่ใช่
มันก็เลยไม่ค่อยแพงมาก
เออ
สำหรับเรา
เออ
มันไม่มีกรอบ เพราะตอนที่เราไปฮ่องกงเท่าไหร่นะ โหเป็นพันเลยนะตอนเนี้ย
รูปละ700อ่ะ
เอาเป็นพันเลย
แพงเกิน
ใช่ใช่ใช่ ออกมาแล้ว ออกมาแล้ว ตึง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  ไม่ผ่านการแต่งสีใดๆนะคะ <laughs> เอ้
เออ ก็ถือว่าดีนะ
ย ก็โอเคนะ
เออสวยอยู่
อ้า
อ๋อ
ว นี่ได้แล้วจ้าหนึ่งรูป นี่หนึ่งรูปนะคะ มาแล้วอีกรูปหนึ่ง
อ่านี่สองรูป
เอ้าพึ่ง
อืม
นี่อีกหนึ่งรูปนะคะ สรุปแล้วเป็นนี่ก็คือไม่แพงนะ2ใบเท่าไหร่นะ80ใช่ไหมที่เขาบอก
สองใบก็ใบละ50,000ดอง
โอเค ประมาณนั้นก็ไม่แพงนะคะ น่าจะเป็นอีกหนึ่งที่ฮอตฮิตนะคะ ที่เขามาถ่ายพรีเวดดิ้งกันด้วยนะจ๊ะ เมื่อกี้เราเดินเจอเจ้าสาวด้วยนะ สวยเลย นี่จ้า Alpine Coaster Roller Coaster ที่เราคุ้นเคย เหมือนที่เราเล่นที่โป่งแยงใช่ไหม
อืม
ตอนนี้เสียตังค์นะคะ 70,000 ดอง จำได้ว่าครั้งที่เรามาเล่นมันฟรีนะ ตอนแรกก็มายืนต่อแถวจะสักพักหนึ่งเหมือนจะเริ่มหิวข้าว แล้วดูคน โอ้แถวยาวมาก เปลี่ยนใจไม่เล่นแล้วกันนะคะ แต่ถ้าใครยังไม่เคยเล่นก็แนะนำให้มาลอง ticket ก็อยู่ด้านหลังนี้จ้า
ดู
ก็ซื้อ ticket แล้วก็ลงไปกำลังสร้างเพิ่มนะจ๊ะ
อืม
สถานีใหม่ ก็มันเป็นที่เล่นที่มันฮอตฮิตอยู่เนาะ แต่แบบทำไมเก็บตังค์อ่ะ
อืม อืม
<laughs> ก่อนหน้านั้นมันฟรีนะ
ใช่
คนเยอะด้วย โอเค เปลี่ยนแผนไปกินข้าวก่อนแล้วกันนะคะ อันนี้นะคะ เผื่อใครที่ได้ welcome drink นะคะ ให้เคาน์เตอร์ฝั่งโน้น แล้วก็มารับ welcome drink ดูเมนูฝั่งนี้
นอนแอล
yes นี่ค่ะสำหรับใครที่มี welcome drink นะคะ ก็อย่าลืมมาทานด้วยนะคะเขาจะเป็นเมนูคล้ายๆ ตอนที่เรากินในนี้เลยเนาะดินเนอร์เลยอะใบเดียวกันเลยอะแต่ว่าไม่รวมค็อกเทลใช่ไหม ไม่รวมอะไรนะเฮีย
ไม่รวมเนอะ
แอลกอฮอ
ไม่รวมแอลกอฮอล์
ล์ ประมาณนี้ของเฮียเมนูอะไรนะ
non-al ได้หมด Hazelnut blend coffee
ชิมสิ
ชิมเลยฮะ
ใช่
อืม
หวานไหม ทำไมดูหวาน
หวานหอมหอม
อ๋อ
อืมหอมถั่ว หอมถั่ว hazelnut ลองชิมดู
อันนี้ของหมอเป็นคาปูชิโน่นะคะ คาปูชิโน่หมอไม่หวานเลย
ใช่
มันบาง <laughs> สรุปทริปนี้นะคะ 3 วัน 2 คืน เราอยู่กันแต่บาน่าฮิล
อืม
only เท่านั้น
อืม
direct มาจากกรุงเทพแล้วก็ direct มานี่เลย ไม่ไปไหนเลย
อืม
ไม่ไปอะไรเลย
อืม
3 วัน 2 คืนที่นี่
ครับ
เดินทั่วไหม
ทั่วนะ
ทั่วแหละเพราะหนูปวดขามากเลย
เออ ใช้เวลาคุ้มค่าทุกนาที
เออเพราะแบบรู้สึกปวดขามากเลยอ๋อ แล้วก็ทริปนี้ใช่ไหมเรามากับ
เออได้เดี๋ยวยาวไป
Air Asia
ครับ
เราใช้เป็นอะไรนะ โปรโมชั่นบุฟเฟ่ของเขาอะ
โปรบุฟเฟ่เออตั๋ว0 บาทเสียค่าธรรมเนียมสนามบินกับค่าภาษีน้ำมันอย่างเดียว
เออของแบบว่า ของแบบว่ามันประมาณ 3,300มะ ไปกลับ
อ่า ครับ
เออแต่ว่าหมอมาบวกน้ำหนักกระเป๋าเพิ่มอีก300
ประมาณนั้นต่อคน
บาท 380 ก็ถือว่าถูกมาก
อืมใช่ใช่ ใช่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 
แล้วก็โรงแรมอ่ะ ของเรามันจะอยู่ที่ราคาประมาณ2 คืน 6,000 บาท ใช่ไหม
ใช่ใช่ถ้าเกิดจังหวะดีๆก็ได้คืนละ 2,000อะไรเงี้ยอืมได้
แล้วก็รวมอาหารเช้า สำหรับสมาชิก Red Hot
สำหรับสมาชิกเลดคอร์อืม
ประมาณนี้นะคะ
ครับ
จบยัง
ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ
ได้ค่ะ
แล้วก็เดี๋ยวค่อยจะดูคลิปต่อไปว่าไปไหนกัน
ไปตามต่อกันว่าทริปหน้าเราจะไปไหนนะคะ
นะบ๊ายบาย
ไว้เจอกันทริปหน้าเลย บ๊ายบาย